ลงนี้เป็นแปลงที่เราปลูกเนี่ย บอกสารภาพเลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างเลยเพราะมันปลูกเยอะมาก แล้วก็เราพาเดินชม เป็นไอเดียแล้วคุณ สวัสดีครับลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่นานาพันธุ์วันนี้มาชมสวนไผ่ซางมนแล้วก็สวนสัมมปิคือไผ่สารพัดเลยครับอยู่ในสวนเนี้ย นี่ก็คือสวนไผ่ที่กบินทร์บุรีนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่เราปลูกเนี่ย บอกสารภาพเลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างเลยเพราะมันปลูกเยอะมากสารพัดพันธุ์แล้วเราไม่ได้ปลูกเองทั้งหมดลูกน้องมาปลูกเมื่อสมัย6 ปีที่แล้วนะเราเองต้องเดินหาว่ามันคืออะไรบ้างตรงนี้มาดูดิครับเนื้อที่ทั้งหมด117 ไร่นี่ลองมาดูนี่ไผ่ซางหมุนนะครับ นี่ดูดิเนี่ยกำลังแทงหน่อบางคนไม่เคยเห็นหน่อนะผมเห็นบางคนถามกันเยอะเลยครับว่าอย่างนี้ใช่ไหมซางหมุนเป็นของปลอมไหมอะไรไหมถ้าเราดูให้เป็นเนี่ยดูเนี่ยดูหน่อเห็นไหมครับหน่อแบบนี้ครับซางหมุนนะอันนี้เราก็มีนะครับ แล้วก็ คือหนึ่งอันนี้มันเป็นพันธุ์สายพันธุ์ที่เราคัดด้วยเพราะเราได้มาจากเมล็ดเนี่ยอันนี้ก็ดูตาปูนไงไม่รู้ใครเลี้ยงนะแต่ก็อย่างนี้ผมถือว่าด้อยนะ แต่ให้ดูไป นะมา ดูดิครับนี่สภาพ เหมือนอยู่ในป่านะแต่นี่ไม่ใช่นะนี่ปลูกนะครับ ไม่ใช่ของป่านะนี่ของปลูกนะครับ แต่เราเองก็ต้องหาไอ้นี่แม่ตะวอหรือว่าไอ้ตัว มันหมูนะ อ้าวอันนี้อะไรเนี่ยดูนี่เราเคยมาขุดนะนี่เดี๋ยวนี้สภาพมันก็ทนพอสมควรนะส่วนนี้ไม่มีระบบน้ำนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะเอาไปนี่ อันนี้มาจูครับมาจูจากเมล็ดด้วยนะ นี่จากเมล็ดนะครับผมดูกอนี้ไม่โตครับแต่ผมเจอมุมไหนกำลังหาอยู่มีบางมุมโตดีด้วย อันนี้มาจูจากเมล็ดเอารอดเนาะ นะ มาดูตัวนี้ซะหน่อย เสนอตัวนี้มาคุณ กล้องมาชันหน่อยที่ห่างก็เกิน นี่ดำขวานครับโอ้โหกอนี้สวย นี่ดำขวาน นี่วันนี้ก็จะมาเอาไปดำขวานลองดูดำขวานเป็นยังไงนะบางคนเรียกว่าไผ่ตันนะครับตัวนี้นะดูกอดิผมขอโทษนะใช้เท้านะใช้เท้าชี้นี่ดูดิมันสภาพกอเขาจะมันจะลอยเห็นไหมแต่อันนี้ยังไม่มีหน่อเลย นะแล้วก็เขาเขียว ขึ้นมาเห็นไหม นี่คือด้ามขวานเป็นตัวเด่นเหมือนกัน บางคนเรียกไผ่ตันนะครับลำก็เอาไปใช้ประโยชน์เรื่องค้ำเรื่องอะไรได้ดีเอาไปทำด้ามจอบด้ามพระด้ามคราดอะไรก็ได้นะตัวนี้เราก็กำลังจะเร่งเอาของไป อ้าวย้อนกลับมาดูตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่เคยนำเสนอเลยนะครับเหมือนของป่าเลยอะไรรู้ไหมไผ่บางคนเรียกสังคำบางคนเรียกไผ่เหลืองนะครับหรือบางคนเรามาต่อว่าเหลืองมาดากัสการ์อันนี้เหลืองกระทองคนละตัวนะอันนี้เหลืองนะครับ ไผ่เหลืองนะไม่ใช่ไผ่ทองนะอันนี้เหลือง นะไผ่เหลือง ไอ้นะ อันนี้เจอแล้วอันนี้อะไรรู้ไหมอ้าวถามคุณนี่เก่งไหม
มาจูนะ
เก่งมาจูครับอันนี้มาจู นี่มาจากเมล็ดด้วยนะเฮ้ยรอดคุณ ทนพอสมควรเลย นี่รอดนี่มาจูครับจากเมล็ดครับประมาณ 4-5 กอ 6 กอ นี่เราก็ปลูกไปปนๆกันเนี่ยเฮ้ยรอดเว้ย แต่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะมันโดนคลุมมาโดนหงำนะ มาดูครับนี่มุมนี้ ไม่โตเท่าไหร่ดำจอบได้ ตีว่าดำจอบได้นี่มาจากเมล็ดนะชุดนี้เราเอามาจากเมล็ดแล้วเราก็มาปลูกไว้ในนี้ มาดูนี่ของป่า <laughs> ถ่ายดูของป่าซะหน่อยเจออีกแล้วในป่าของปลูกนะครับไม่ใช่ป่าจริงๆเป็นของปลูกอันนี้อะไรดำติมอ คลิปนี้เราต้องนำเสนอว่าเรามาพาเดินของป่านู้นมาจู วันนี้โตดีเว้ยคุณ โตดีมากเลย นี่สองสามกอนี่โตดีเว้ย นี่มาจูจากเมล็ดครับ เราปลูกไว้น่าจะเกิน50ต้นนะกระจายไปทั่วหาไปอีก นะครับต้องหากันไปเรื่อยๆว่าตรงไหน อันนี้มาจูนะมาจากเมล็ดด้วยนะ อันนี้ที่เยอะๆนี่คืออะไรอันนี้คือที่เยอะๆนี่คือข้าวหลามกาบแดงครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเด็ดของเรานะผมว่าน่าจะเกิน น่าจะเป็นหลักพันนะพันกอนะ แล้วมันยังมีอีกบานเลยเนี่ยเราไม่ได้ อันนี้มาจากเมล็ดด้วยนะ มาจากเมล็ดด้วย เดี๋ยวเราก็มาขุดไปทำพันธุ์ต่อ อันนี้ข้าวหลามกาบแดงนะครับดูที่นี่เข้ามาในป่ามันหน่อย ข้าวหลามกาบแดงนะตอนนี้มันโคตรชิดเลยระยะปลูกนี่นะข้างนี้ 2.7 ระหว่างกอ1 เมตรครับ เท่ากับ600ต้นต่อไร่ที่เราลงไปเนี่ยเราหวังจะขุดทำแม่พันธุ์ไงเราก็ลงไป6 ปีเนี่ยโตมั่งไม่โตบ้างมันก็แล้วแต่สภาพมันแหละ มันก็อดทนสู้กันมันไป คุณมาดูมุมนี้นี่ เป็นป่าเลยเราเคยได้ผึ้งบ่อยๆนะ เจอผึ้งเนี่ยบ่อยมากฮะ รกไหมรกเนาะอ้าวไล่มาดูตรงนี้ เดี๋ยวจะมีตัว อ้าวเดินมาดูครับ สวนไผ่ สวนไผ่ <laughs> ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกสัมมปีเอ้ยอีสานหรือเหนือสัมมปีนี่คือสารพัดสารเพอะไรก็ไม่รู้ บางทีบางพันก็ไม่ได้เรื่องเลยแต่บางพันก็ดีนะ เหมือนเข้าป่าเลยเนี่ยถ้าแพนกล้องมานะจะเหมือนเราพาชมป่า ฮะ ดูกอนี้ก็สวยนะนี่อันนี้คือไผ่อะไร คุณลองคนถ่ายลองจำได้ไหมคือชื่ออะไร สวยเนาะอันนี้ผมชอบนะ สวยมากนะเนี่ย นี่คือไผ่ซางคำหรือไผ่เหลือง Bambusa vulgaris นะ ตัวนี้ดีหลายเรื่องคือหนึ่งทนน้ำท่วมด้วย หุ้ยอันนี้สวยนี่กอนี้สวยคุณ กอนี้อะไรรู้ไหมนี่ไผ่ในตำนานเลย อะไรรู้ไหมนี่ สีสุกนะเนี่ยโอ้โหโคตรของความเป็นหนามเลยเฮ้ยหรือป่าไม่รู้อันนี้ต้องดูหนอ ต้องดูหนอโอ้โหไม่ป่าก็สีสุกละสองอย่างเนี่ยเราก็ลงไปทั่วไปหมดเลยไผ่ทองบางคนอยากจะเห็นว่าทองกับไอ้เหลืองมันต่างกันยังไงอันนี้ไผ่ทองครับ นี่ไผ่ทองเรามันจะตรงเป็นเหมือนหลอดนีออนสมัยโบราณเราอะเดี๋ยวนี้นีออนมันไม่แบบนี้แล้วนะ ดูมันทนไม่ทนนี่ดูนี่ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยไปละ ไผ่ทองครับอันนี้นะ ไผ่ทองไม่ใช่ไผ่เหลือง แล้วจะเจออะไรอีกรู้ไหมนี่ครับโอ้โหมันก็ทนเหมือนกันแต่ก็ตายก็มี ดำมาลีครับลำใหญ่ๆที่สวยๆอยู่บ้านเรา นี่ก็เราก็มาทิ้งไว้นี่ประมาณก็เกือบ50กอได้มั้งตายก็เยอะไอ้ดำมาลีนี่แปลกๆมันไม่ค่อยทนมากเท่าไหร่ถ้าร้อนจัดแดดจัด มาดูทางนี้มีอะไรอีกเนาะ ดูสิมีอะไรอีกอันนี้ อันนี้แปลกอันนี้อะไรรู้ไหม มาดูแต่เข้าใกล้ๆได้ไหมเนี่ยของคุณเนี่ยคุณเข้ามาไม่ได้มั้งนี่ อันนี้คือสีสุกทองครับ เป็นไผ่สีสุกนะมีหนามนะแต่มันเป็นสีทองนะนี่ เห็นไหม เป็นไผ่สีสุกทอง คล้ายๆกับไผ่ทองเหมือนกันแต่มันมีหนามเราเรียกว่าสีสุกทอง นี่ข้าวหลามเปาะไม่ค่อยใหญ่อะสิ ดูอันกอใหญ่ๆหน่อยนี่ข้าวหลามเปาะนี่แต่กอนี้เล็ก หาดูกอใหญ่ๆหน่อย ดูนี่ครับข้าวหลามเปาะครับ หรือว่าเรียกว่าไผ่เปาะก็ได้เอ้า บางคนไม่รู้จักเลย นี่คือไผ่ภูพานหรือบางคนเรียกข้าวหลามหรือว่าข้าวหลามเปาะนะไผ่จริงๆบางคนก็เรียกภูพานยังถ่ายอยู่ปะ เนี่ยข้าวหลามเปาะนี่โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย6มั้ย ไม่ค่อยโตเลยเนี่ยดูเลยแต่มันมาจากเมล็ดนะ ตรงนี้น้ำมันท่วมนะ มันก็เลยอาจจะ ชะงักชะงันใหม่ๆทีแรกผมนึกว่าตัวนี้จะไม่รอดซะด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าเอ้าให้รอดได้แล้วข้าวหลามเปาะเนี่ย ลำมันไม่ใหญ่มากนะแล้วก็กระแทกพรวดก็ออกเลยเป็นข้าวหลาม1,000นะครับแต่ไปใช้ประโยชน์เรื่องประดับอะไรก็ได้บางคนเอาไปทำด้ามไม้กวาดเราไปเช็คดูบางคนก็บอกเอาไปทำด้ามไม้กวาดได้ ไผ่บงนะนี่ ไผ่บงนี่ไม่ใช่บงหวานนะไผ่บง โอ้โหพามาเที่ยวสวนอันนี้อะไร ซางนวลหรือซางป่านะ ให้ดูไปหรือซางนวลหรือซางป่าโอ้โหนี่พาท่องเที่ยวแล้วนี่คลิปนี้ผมว่าใช้ยาวๆดีกว่าปล่อยยาวๆเพื่อท่องเที่ยว อันนี้มุดหน่อยมานี่มุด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 อันนี้อะไร อันนี้เปาะยักษ์ครับ มามุมนี้เปาะยักษ์ครับนี่มีอ้าวล้นครับ มามุมนี้ครับมาดูมุมนี้ ลายเสือและลายกระลุงมองอย่างเงี้ยมันค่อนข้างรกหน่อยนะครับเพราะว่าเราเอาไปเป็นแม่พันธุ์มันแตกมาใหม่เลยรกมากเลยเห็นไหมมีลายด้วยเห็นไหมนะ ลายมันขึ้น อันนี้ คนบางคนไม่เคยเห็นนะนี่ ครับอันนี้ก็มาเจอไผ่อีกตัวหนึ่งซึ่งใครๆก็รู้จักเขาเรียกไผ่รวกครับโอ้อันนี้มีหน่อด้วยแต่ไม่รู้อันนี้เพี้ยนไปหรือเปล่าเนี่ยผมว่าน่าจะเพี้ยนไปนิดหน่อยนะเพราะว่ารวกนี่เราก็มันมีเลี้ยงด้วยสงสัยจะผสมผสมกันเลยอันนี้จะเพี้ยนหน่อยไม่ใช่ไผ่รวกแท้ๆนะ มาดูต่อ ลายดีแต่ยังไม่ลายเท่าไหร่ ลายมันดี ดูสิครับไผ่เนี่ยเวลามันล้มนะ โอ้โห นี่แหละสวนแบบเขาเรียกว่าสวนแท้ๆเลยครับ สวนป่าแท้ๆครับต้องสภาพนี้ครับ ไม่มีการ ทำอะไรมันเลยยิ่งละแวกแถวนี้นะปล่อยเลยครับ ปลูกแล้วปล่อยจริงๆเลย ไม่ต้องกลัว